ไม่ทันนะ
ใส่มา
อ่าอ่าอ่า
เนื้อหมดแล้ว
อ่าเพลงเพลงเพลงหมอปลาใช่ไหมครับ
แกเพิ่งตื่นนอนครับ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นฮะเพลงหมอปลาใช่ไหม
เพลงเพลงผมด้วยแหละ
เพลงทุบเพลงทุบ
จอนด้วย
เพลงพี่จอนนะ
เป็นเพลงสาม
ครับ
สามคนที่ร้อง
สามคนร้อง
โอ้ถ้าสิบช่อง
พี่จอน The Voice ซีซั่นสามนะครับ
อ๋อครับ
คอแห้งแน่เลย
พี่จอนรัชตะนะครับ
อ่าฮะ
พี่จอนรัชตะกับหมอปลานะครับ หมอปลาแล้วก็ลุงพลครับจะร้องเพลงนี้
ก็ได้ข่าวว่าบันทึกเสียงไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ปู่จะไปรับหลาน
ไม่ยังยังยังครับ
เอาวันนั้นเห็นบอกไป
พอดีเมื่อวาน
บันทึกเสียง
ผมไปร้องเป็นไกด์เสียง
อ๋อเป็นไกด์เสียง
เสียงเพื่อที่จะไปเทียบกับดนตรี ดนตรีก็จะออกเป็นเพลงแบบคล้ายๆเพลง มีกึ่งแรปมีกึ่ง alternative แล้วก็เป็นกึ่งหมอลำเป็น
หมอลำด้วย
ภาษาอีสานผมก็จะแรปภาษาอีสาน
จะน้อยในบอจะน้อยในบอคอนแรป
ป้าแตนก็ร้องด้วยใช่ไหม
เมื่อวาน
ไปซื้อของอะไรปะ
เฮ้ย
นี่
หวานครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ป้าแตนก็ร้องใช่ไหมเพลง
ให้ผูกคอ
อันนี้ไอ้ที่แขวนนี่คืออะไรครับป้ายผูกคอ อันนี้กันอะไรได้นั่นน่ะกันอะไรนั่นน่ะ
กระดิ่งก่อน
กระดิ่ง
จริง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 ก็
ฉันเรียก
จะได้ไม่หายแล้วไม่ต้องหาผ้าผ้าปิดปากผ้าแม็กผ้า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอกันครับเพลงครับ
อ๋อฝาก
เพลงผมก็จะเป็นเพลง
ฝากไว้ด้วยนะ
ผู้หญิง
เพลงเพลงที่ไปร้องที่ชุมแพนี่ออกไปยังครับหมายถึงว่า
สิบห้าครับสิบห้าสิ่งเดียวที่ไอ้ขอเร็วๆนี้ครับ
วันที่สิบห้านะครับ
อยากจะรอจะรอดูพี่อ๋อ
ได้ไงเนี่ยได้สองคนแล้ว
เจ้าได้บ่ต้องให้ลุงลุงจิมร้อง
จิมมี่คะ
จิมร้องได้
เดินทางแล้วค่ะปิดท้ายค่ะ
ปิดท้าย
ท้ายรถค่ะ
ลุงจิมมี่ร้องรับรองวิวตกเลย
รักษาใจไอ้ได้
โอ้ยพอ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 อย่าร้องอย่าร้องร้องอย่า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 
ไอ้ขออีนางเออ
อีนางเออเฮ้ย
ร้องจนจำ
โทรศัพท์ของคุณได้ไหมเนี่ยเยอะจังเลย
แต่สิ่งเดียวที่ไอ้ขอ
ใช่คนอะไรไม่รู้
คนลิบเขามีตังค์ก็อย่างนี้แหละ
หนักไปหรือเปล่าให้ถือช่วยไหม
จิมมี่เรื่องเท็จ
สามหมื่นเจ็ด
ไม่ใช่จิมมี่เรื่องจริงนะจิมมี่เรื่องเท็จ
ใช่ขอเมียมา
กู้สหกรณ์ออมทรัพย์
ไม่เชื่อ
ครูครูครู
ไม่เชื่อหรอกซื้อสดอ่าตกลงจะได้ฟังไหมครับเพลงทุบเมื่อกี้ครับ
ไม่ได้ฟังแล้วครับ
ไม่ได้ฟังแล้ว
เอาไว้
หมดรอบแล้วใช่ไหมไม่แต่ผมฟังไปแล้วแหละบ้านที่บ้านหมอปลา <laughs> โอเคนะครับ สนุกสนานกับลุงพลนะฮะอยู่ที่บ้านกกอกนะฮะจะไปไหนครับป้าแตนไปไหนเนี่ย
อันนี้เรียกต้นอะไรผมลืมไป
ซื้อกับข้าว ซื้อมาทำกินกันหรือว่า
เต็มหน้าบ้านเลยนะจนเป็นรั้ว
อ๋อไปซื้อกับข้าวเนาะไปซื้อเตางอยเหรอครับ
ไม่ค่ะจะเข้าที่สกลนะ
อ๋อไปสกลเลยโอ้ไปสกลเลยลุงพลจะไปสกลนะฮะลุงพลจะไปสกลแล้วนะ
รัฐมุนอยู่ไหน
อุ้ยต้นอะไรสวยจัง
นางกวักครับ
เรียกซี่บอกว่าค่อยว่าสั่งเขาว่าเขาว่าคน
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย
แสดงว่าไม่มีใครรดน้ำต้น
นางกวัก
นางกวักอ่ะ ใช่เหรออุ้ยสายพันธุ์นี้ไม่เคยเห็นเลย
อืม
มันเป็นสีแปลกๆมากเลย เอฟ ซี ให้อะครับ
อาจารย์เจียวครับ
อะไร
พระอาจารย์เจียว
อ๋อพระอาจารย์ให้
ครับ
อันนี้มันขยายพันธุ์ได้นะเนี่ย
ได้
เอาไปปักแล้วก็แตก น่าจะแตกออกเนี่ย
น่าจะประมาณนั้น
แล้วมันปลูกง่ายใช่ไหมปลูกง่ายไหม
ก็น่าจะตัดชำ
อ๋อตัดชำได้เนาะ
แต่บ้านยายมีนะ
ไม่รู้ว่าตัดชำ
แต่ก่อน
ได้ได้
แล้วเอา
บ้านยาย
ได้ได้
ช่วงไหนมันตัด
ป้าที่
สายพันธุ์นี้มันมันปักแล้วก็มันก็แตกหน่อ
ยายยาสุนทร ยายจะปลูกเป็นรั้วเลย
แตกออกรากนะ
ป้าแต้ก็ไปดูกินน้ำหวาน
สวยดีนะครับแต่ไม่มีดอกเนาะ
ถ้าจะมีดอกเล็กๆมันดูกินน้ำหวาน
พันธุ์นี้ไม่มีดอก
คนละพันใช่ไหม
หายากหายากไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ใช่มัดไว้กับเสา
อันนี้กินยังไงครับแกงลวกหรือว่าไงฮะ
เป็นยางไม่ใช่เหรอถ้าตัดมามันจะเป็นยาง
กัดดูค่ะกัดดู ใช่มันเป็นยาง
อันนี้ลวกลวกกินหรือว่าหรือว่ากินดิบฮะ
ต้นอะไรไม่รู้
นางกวักนางกวัก
ต้นอะไรไม่รู้
อ๋อนางกวักนางกวัก
นางกวักนาง
นางกวัก
นางกวัก ใช่เหรอ
แต่แต่แต่เวลาเขาแพร่พันธุ์ก็แค่ตัดให้แหลมๆแล้วก็เสียบเสียบดิน
มันไม่ใช่ <laughs> นางกวักขึ้นรถแล้ว
อ๋อตัดแล้วก็เสียบ
ก็บอกนี่นางกวัก
เสียบดินได้
ไม่นางกวักมันจะเป็นอีกแบบนึงนะ
ป้าทาหนีก่อนเหรอ นางกวักเรียกเรียกกินได้ไหม
อ๋อสาวน้อยปากแป้งนี่นาง
อ๋ออันนั้นกวักกวักไงนะครับ
กวักไวยังไงนะป้าแล้วกวักไวๆกวักไวๆ
กวักไงนะ ไหนไหนทำไมทำไมดิ
ตั้งตัวไม่ได้อะ
เฮ้ยต้องช้ากว่านั้นหน่อยนึง
ช้ากว่านี้ไม่ทันการ
<laughs> ต้องหวัก
อย่าอย่าทำเหมือนกันเลยนะ
ต้องหวัก ต้องหวัก
มันนี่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 
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ข้ามได้กลับมา
ไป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 ซื้อข้าวนะครับ
ลุงจิมมี่ลุก